สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มีสินค้ามาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ปุ๋ยเคมีสูตรใหม่นะครับ ของบริษัท ดอนอโกรครับ สูตรแปดยี่สี่ยี่สี่ครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ปลูกไม้ผลนะครับ ใช้ในการช่วงเตรียมต้นสะสมอาหารนะฮะ ก่อนจะทำดอกนะฮะ ใส่ในมะม่วงนะครับ ลองกองละมุดนะ ลางสาทุเรียนมะม่วงโดยเฉพาะทุเรียนครับสะสมอาหารนะก่อนให้พืชออกดอกครับ ใช้ได้ผลดีแน่นอนนะครับแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะฮะย้ำฮะสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่ของบริษัท ดอนอโกรครับ ตราขุนศึกอะคุณภาพเต็มราคาแต่ราคาไม่แพงครับ สามารถหาซื้อแล้วก็สั่งจองได้ครับ ที่ร้านตาอ้วนการเกษตรบ้านผู้ขายครับ ซอยทุ่งหลวง สามสิบเจ็ด หรือร้านตาเล็กนะครับ สาขาบ้านน้องน้ำใสครับ สะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับ ไปยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ของเรามาเลยนะครับ